บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องเข้าสวน พ่อแต่บักฮุงคือเก่าครับ สวนกล้วยก็มีแต่บักฮุง นี่ครับ มาเบิ่งลุงพรนะครับทำสวนนี่วิธีการทำเกษตรครับพี่น้อง เฮ็ดทุกอย่างครับ เฟอร์นิเจอร์ก็เป็นเบิดทุกอย่าง เกษตรพอเพียงครับ เกษตรยุคใหม่ครับ ผักปลอดสารครับพี่น้อง ผักปลอดสาร ชะอมกับปลอดสารครับนี่ ต้นชะอม วิธีเกษตรพอเพียงบ้านนานะครับพี่น้อง ปรุงดินให้เรียบร้อยก่อนครับก่อนเพาะปลูกครับพี่น้อง เพาะปลูก เกษตรปลอดสารครับพี่น้อง พามาเบิง กล้วยหอมก่อนครับ กล้วยหอมงามงามครับ กล้วยหอมงามงาม ครับกล้วยหอมเครือใหญ่ครับ สมบูรณ์เขียวงามครับพี่น้อง สวนกล้วยก็มีแต่กล้วยครับ ครับต้นนี้ครับต้นนี้ก็สมบูรณ์ครับกล้วย สมบูรณ์ครับ กล้วยหอมทองครับ พี่น้อง เบื้องต้นนี้ครับ โอ้ต้นนี้ก็ใหญ่ครับ กล้วยหอมทอง ใหญ่ครับครับเบื้องสมบูรณ์ครับเขียว เขียวงามครับพี่น้อง กล้วยหอมทองครับ ท่านใดมักกินกล้วย หอมแซ่บครับ ดูลุงพรทำสวนครับพี่น้อง ว่างจากการเลิกงานแล้วครับช่วงหาโมง มาทำสวนต่อครับ ลุงพรกำลังปรุงดินครับ ปรุงดินให้เข้าที่ก่อนครับ ปรุงดินให้เข้าที่ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์นั่นนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นมะละกอครับพี่น้อง ต้นมะละกอไว้กินสุกครับ มะละกอไว้กินสุก อันนี้จะเป็นกล้วยครับ กล้วยหอมทองคือกันครับ บ่ทันสมบูรณ์ครับยังลูกเล็กอยู่ครับ ลูกยังบ่ทันใหญ่ครับ ต้นนี้จะสมบูรณ์ครับ มะละกอ ตำส้มก็แซ่บพี่น้อง หอมแซ่บๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวหน่อย จะได้มีกำลังใจทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ฝากไว้นำแน่หลายๆครับ เกษตรยุคใหม่เกษตรพอเพียง สวนกล้วย คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ